ศีลธรรมไม่มีศีลธรรมครับผมว่า
ผมว่าตอนนี้ยังยังยังตกใจอยู่เลยนะพี่เพราะว่าคือทำไมคือถ้าเราเห็นเหตุการณ์เนี่ยใครเห็นใครดูก็แบบโอ้ไม่รอดแน่นอนเลย
ไม่ดีอะไร อะไรมีศีลธรรมไม่มีศีลธรรมครับผมว่า ความ แย้งเนี่ยของมนุษย์เนี่ยทั้งโลกเนี่ยเราไม่รู้แย้งเนี่ยของมนุษย์เนี่ยทั้งโลกเนี่ยเราไม่รู้นะว่ามัน แต่ก็ตั้งแต่ที่ มันมี แต่พอมีที่ศาสนาแล้วก็ในนามศาสนาเนี่ยก็ มีความขัดแย้งกันอยู่ จะความมนุษย์เนี่ยที่มันมีความขัดแย้งขนาดนั้น ครับผมถามเธอง่ายๆจะให้ใครเนี่ยเป็นผู้ยุติความขัดแย้งว่าอะไรคือความขัดแย้ง ใครมีสิทธิ์ใครมีกรรมสิทธิ์ที่จะยุติความขัดแย้ง
ครับผมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตอนกลางคืนห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืน
อืม
ตรงเอ่อภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ครับผมตรงที่เขาป่าตอง คือในคืนนั้นเนี่ยผมก็ไปวิ่งแขกมาเสร็จแล้วก็กำลังจะขี่รถกลับบ้านใช่ไหมครับ แล้วก็ทีนี้ก่อนหน้านั้นอ่ะฝนมันตกไงพี่แล้วก็ถนนมันลื่นเพราะปกติภูเก็ตเขาป่าตองเนี่ยถ้าใครเคยมามาเที่ยวเลยก็จะรู้กันว่า แล้วฝนตกถนนก็จะลื่นมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาป่าตองเป็นเขาที่แบบสูงแล้วก็ชันมากพี่
อืม
แล้วก็ตรงนั้นคืนนั้นเนี่ยพอดีมันโชคดีอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยกลับไปแล้วผมขับรถเนี่ยผมจะแบบไม่ไม่จะไม่เล่นมือถือจะไม่คือมือถือเล่นก็คือเปิดฟังวิทยุเปิดฟังเสียงอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่ได้กดเล่นอะไรเงี้ยทำให้ผมก็แบบมีสติคือคืนนั้นอ่ะผมว่าตอนนี้ยังยังยังตกใจอยู่เลยนะพี่เพราะว่าที่ทำให้คือถ้าเราเห็นเหตุการณ์เนี่ยได้เห็นไอ้ดูก็แบบโอ้ไม่รอดแน่นอนเลย
อืมอืมอืม จริง
คืออันตรายมากคือ
แล้ว
ขนาดผมโพสต์ครั้งครั้งแรกนะตอนเช้าแบบมีคนโทรมาเอ้ยเป็นไงบ้างตายกันมาไปไปอย่างนู้นเลยอ่ะคือนาทีนั้นอ่ะหลบมันหลบไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า อ่าฝรั่งที่หล่นอ่ะคือหล่นหมาเราอยู่แล้วเราหลบไปไหนไม่ได้แต่โชคดีอย่างก็คือผมขับรถผมดูทางตลอดแล้วก็ผมเห็นตั้งแต่ ตอนแกล้มเลยไงพี่พอล้มปั๊บเราก็แบบแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ขี่รถเร็วด้วยคือรถเราขี่ที่แบบว่าเราสามารถควบคุมรถได้แบบมีมีอุบัติเหตุ
เออ
ฉุกเฉินอะไรเงี้ยเราควบคุมรถได้ปัจจัยโชคดีอย่างคือผมไม่ไม่มองไปอย่างอื่นแบบก็เหมือนว่าแค่หันไปอยู่อย่างอื่นว่าสนใจอย่างอื่นแค่วินาทีเดียวก็ไม่เหลือครับ คือผมก็แปลกใจนะพี่เขาไม่เป็นเลยเลยพี่เชื่อไหม ถลอกยังไม่มีถลอกเลยพี่เห็นในในถ้าพี่ดูในคลิปอะคลิปที่สองที่ผมลงอะ
อ
คือขอบถ้าตัวไปเนี่ยขาเข่าเลยน่าจะถลอกใช่ไหมอันนี้ไม่มีเลยเลยเหมือนเหมือนว่าแกก็แบบคือเราก็พี่เชื่อไหมว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรกับแกเลยนะแบบ
เออ
แบบคือแบบว่าโอเคคุณไม่เป็นอะไรฉันไม่เป็นอะไรโอเคคุณโอเคกลับรถกลับบ้านได้โอเคก็แยกย้ายกลับบ้านเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้เลย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้แบบจะอะไรอะไรมากมายอะไรเงี้ยคือเขาอะแบบเขายังแบบพี่เห็นไหมเขาไหวสวยเลยแบบเขาตอนที่ในค่
ใช
ลิปนะพี่
อืม
เขาแบบคือในใจเขาแบบเขาต้องตายแน่นอนนี่คือโดนใต้ท้องรถแน่คือแบบพอพอพอเกตว่าผมเอารถอยู่ก็คงรถได้แบบไม่ไม่ไม่เหยียบซ้ำเขาอะไรเงี้ยโอ้ก็ขอบคุณขอบใจมีคำพูดอะไรเยอะแยะมากมายเลย
เออ อืม เออข
แบบเหมือนเขาดีใจมากที่แบบเขาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เห็นแล้วก็ทีนี้ผมก็แบบพยายามหยุดรถเต็มที่แหละแล้วก็เลี้ยงจังหวะจังหวะไอ้เกไอ้เกเรียกเข้าชนรถเราเนี่ยแบบไม่ไม่โดนด้านข้างหรือว่าโดนตรงอื่นถ้าโดนตรงอื่นเนี่ยเจ็บหนักเพราะว่ารถตู้เนี่ยข้างๆมันจะเป็นเหล็กหมดใช่ไหมพี่แต่ถ้าโดนตรงกลางที่ป้ายทะเบียนอ่ะตรงนั้นมันจะเป็นที่โล่งจะไม่เจ็บอะไรมาก
อืม ค่ะ อืม
ใช่ก็เลยปัญหาคือป้ายทะเบียนรถผมเลยแตกไปเลย
อ๋อ ก็แสดงว่า
แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ใช่เพราะว่าแต่เขาก็ไม่เจ็บไม่อะไรมากแล้วก็เขาไม่ได้แบบเข้าไปใต้ท้องรถแล้วใช่ใช่เลยครับผมนี่แหละเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอันตรายอันตรายกว่าเพื่อนแล้วครับผมถ้ามาภูเก็ตถ้าแบบถ้าไม่ไม่ชำนาญทางหรือว่าขี่รถไม่ไม่ชำนาญพอเนี่ยไม่อยากให้ขับเลยแหละมอเตอร์ไซค์อันตรายมาก
อืม อืม เอออืม
ครับผมพี่เชื่อไหมคือจังหวะนั้นมันชุลมุนแล้วก็รถมันติดคือพอพี่ก็รู้ว่าป่าตองพอมีอุบัติเหตุไหนรถมันติดหนักเราก็แบบโอเคโยโอเคเออเออฉันก็โอเคไม่เป็นไรก็เออถ้าแยกย้ายกลับบ้านเขาก็แบบไม่ไม่ได้แล้วเขาก็ยังตกใจอยู่
เออ แล้วรถ แล้วรถเขาไถลลงไปตรงไหนอะพี่?
คือรถรถเขาอ่ะถลายไปจนไปชนกับเอ่อรถเก๋งที่มาด้านหลังผมแต่ก็นิดเดียวมีมีคลิปอยู่ผมมีคลิปหลังหลังรถด้วย
อ๋อ ค่ะ อืม โอเค ได้เลยค่ะพี่
ครับผม รถก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ